ต้อนรับสู่ Luxman Thailand ครับ วันนี้เรามากันนอกสถานที่ครับ มาที่ Infinite Automobile แนะนำน้องเจษก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับป๋าแมนครับ
วันนี้เป็นวันเปิดตัวเลย
ใช่ครับ grand opening อวตารพระราม 3เลยครับ
Infinite Automobile เนี่ยมีกี่สาขา
นะครับมีทั้งหมด 7 สาขาครับตอนนี้พารากอนพระราม 3 วิภาวดี กาญจนาภิเษกมีเชียงใหม่มีหาดใหญ่แล้วก็ภูเก็ตนะครับ
เอาครับมาดูรายละเอียดนะครับของรถ AVATR รุ่นพิเศษ
Royal Edition นะครับ
Royal Edition นะครับ จากรุ่นเดิม AVATR 11
รุ่นเดิมอวตาร 11 11 จะธรรมดาจะมี Standard Range แล้วก็ Long Range นะครับป๋า
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่รุ่นธรรมดา
เริ่มต้นที่ 2,099,000 ครับผม รุ่น Long Range นะครับ เริ่มต้นที่ 2,299,000 และนี่เลย Royal Edition ของเรานะครับ ราคายังไม่เปิด คาดการณ์ว่าเมื่อกี้ที่เวทีบอกแล้วว่า
2.8 ล้าน
2.8 ล้าน dot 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 ไว้ก่อนนะครับ
นะ
แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับสำหรับรุ่น Long Range มาอัปเกรดเป็น Royal Edition สี่อย่างหลักๆ เลยที่ผมอยาก present มากๆเลยนะครับ ก็จะมีตัวสเกิร์ตรอบคัน
สเกิร์ตนี่มาจากนอกว่ะ
คันนี้ได้สเกิร์ตรอบคันมาเลย ติดมาจากโรงงานเลยครับ เป็น
ไม่ใช่ติดอยู่แถวนี้
ไม่เลย <laughs> มาจากโรงงานนะครับ มาตัวสเกิร์ตเนี่ย จะเป็นสเกิร์ตเฉพาะรุ่น Royal Edition เท่านั้น
เฉพาะเท่านั้น
ใช่
นะครับ มารอบคันเลย
และสี ที่พี่อยากจะ present
สี two-tone
สีเป็นสี two-tone นะครับ ข้างบนจะเป็น glossy grey นะครับ ข้างล่างจะเป็น glossy black แล้วจะตัดขอบสีเงิน
เป็นสติ๊กเกอร์
เป็นสีจริงฮะ
สีจริงเหรอ
ใช่สีจริงฮะ
ทำไมมีรอยอ่ะ
เหมือนยังไม่ได้เคลือบครับ
อ๋อไม่ได้เคลือบ
สีจริงนะฮะเคลือบเป็นสีเงิน
นะครับมีเส้นนะครับ
ใช่ครับผมทางด้านหน้าก็ดีไซน์เหมือนเดิมนะครับ ไฟเป็นรูปตัว F นะครับ ด้านหน้าจะเป็นคล้ายๆปีกผีเสื้อ
เฮ้ยตรงเนี้ยเหมือนกันป่ะ
ตัวนี้เป็นโลโก้ที่เพิ่มขึ้นมาจากรุ่นปกติ
ตัวนี้ไม่เหมือนนะครับ
ใช่
นี่มาดูด้านข้างครับ
ด้านข้างก็จะมีที่แตกต่างกันจากรุ่นปกติ
ล้อแม็กลายล้อเหมือนกันป่ะ
ล้อแม็กครับผม
เหมือนไหมลายล้อ
ไม่เหมือนเลยครับโคละลายตัวนี้จะเป็นล้อฟอสนะครับ
ไม่เหมือน ขอบ 22
22 นิ้วใช่ขอบ 22 นิ้วเท่าเดิม
เท่าเดิม เท่าเดิม
ล้อตัวเดิมนะครับมากับเบรก
เบรก
Brembo เป็นสีแดงแล้ว
Brembo เฮ้ยไอ้คันรุ่น
คันที่คันเก่าเป็นสีเหลือง
สีเหลืองสีเหลือง
ใช่เป็น4 pot นะครับในคู่หน้า
สี่ pot อะไรเนี่ย
ยังไม่พอ
อันนี้สี่ pot เหมือน
ช่วงคันนี้ยังได้ช่วงล่างนะครับ
เดิม
เป็น magneto นะครับ magneto
เฮ้ยเห็นบอกว่าเหมือนเฟอร์รารี่เลยเหรอ
ใช่อยู่ใน F80 เลย
โอ้โห
อยู่ใน
นะครับช่วงล่างเขาไม่ธรรมดาแต่ไม่ถุงลม
Purosangue ด้วย เป็นช่วง ไม่ถุงลมครับ ให้เป็นช่วงแม่เหล็กไฟฟ้าแทน
คู่แข่งก็ถุงลม
เหนือขึ้นไปอีกป๋ามันขึ้นไปอีกครับ
เหนืออีกนะครับตรงนี้มีอะไรเปล่าไม่มี
ตัวนี้ไม่มีครับตัวในตัวนอกจะมีเซ็นเซอร์เป็นกล้องให้ใช่ครับ
อันนี้ไม่มี เซนเซอร์ตัวนี้มีกล้องอะไรไหม
ก็เหมือนเดิมครับเป็นกล้องครับ
กล้อง รอบคันอยู่แล้วนะครับมี
ใช่
blind spot warning นะครับ แล้วก็มีตัวไล่ฝ้านะตัวนี้
ใช่ครับ มีแล้วก่อนไฟฟ้า
ทั่วไปนะครับประตู
ใช่ครับ ประตูมีเปิดไฟฟ้า4บานเหมือนเดิม
ปิดเปิดไฟฟ้านะครับ
นะครับ เปิด
ทำไมไม่มีปุ่มกด
เราใช้เป็นที่ดึงทางนี้ครับแล้วก็เปิดจากในแอปมือถือได้นะครับ
เออนี่ดึง ปิดก็ปิดได้นะครับนี่เหยียบเบรกก็ได้นะ
เหยียบเบรกก็ได้
นี่
ป๋าลอง sample ให้ผมดูหน่อยได้ไหม
ฮะต้องในเรื่องดึงใช่ไหม
แต่ดึงครับดึงเอาป๋า
ต้องดึง ใช้ดึงเอานี่นะครับ นี่แล้วก็ อ๋อแต่นี้เบาะไม่ได้เลื่อน เบาะ Zero Gravity เหมือนเดิม นะครับเหยียบเบรก
เชิญเหยียบเบรกครับป๋า
เหยียบเบรกปุ๊บนี่ โอ้โหนะครับ เปิดปุ๊บถ้ามีคนถ่ายถ้ามีคน
แนะนำต่อครับผมภายในครับจะอัปเกรดจาก
ฮะ
Nappa ในรุ่น Long Range นะครับเป็นเบาะ semi aniline
เบาะดีขึ้นมาอีก
ดีขึ้นไปอีกครับทั้งนุ่มแล้วก็ระบายอากาศได้ดีขึ้นไปอีก
โอ้โห แต่หนังแท้ไหม
หนัง
หนังแท้ไหม
เป็นห นังไม่แท้ครับ
อ๋อไม่แท้
เป็นหนังที่เกรดดีครับเป็นหนัง semi aniline ใช่หนังที่เกรดดีขึ้นไปอีก
หนังเพาะ <laughs> ตกลงอะไรดีกว่ากัน
semi aniline ดี
ไอ้นี่ดีกว่า
จะช่วย กันเกี่ยวกับพวกเชื้อราได้ 99.99% ด้วยนะครับ
แล้ว two-tone นี่รุ่นเดิม two-tone ไหม
รุ่นเดิมไม่ two-tone ครับป๋ารุ่นเดิมจะไม่เด่นขนาดนี้ตัวนี้จะมีสีตัดสีแดงกับสีขาว
ไม่ two-tone สีแดงสีขาวแล้วก็มีสีทองไง
ใช่
ใช่ไหมเนี่ย เครื่องเสียง
เครื่องเสียงเป็น Meridian 25 จุดเหมือนเดิม
Meridian เครื่องเสียงเหมือนเดิม
ใช่เหมือนเดิมครับ
นะครับ
แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นครับป๋า เบาะด้านหลังครับป๋า
เบาะด้านหลังไหนดูดิ
เชิญด้านหลังฮะ
โอ้เบาะด้านหลังนี่แน่นอน
นี่เลยครับป๋า
นี่เดี๋ยวขอลองนั่งด้วย นะครับ เบาะด้านหลัง ซึ่งเบาะด้านหลังเนี่ยไม่ zero gravity
Zero กึ่ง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 ครั่บมีให้ป๋าปรับไฟฟ้าได้นะครับ
กึ ง ปรับไฟฟ้านี่ โอ้โหอย่างนุ่ม
เราจะปรับจากตัวนี้ครับป๋า
อย่างนุ่ม นี่
ตัวนี้ฮะ
ก็คือเป็นแยก
แยกเลยใช่
ซึ่งรุ่นเดิมไม่แยก
รุ่นเดิมไม่แยกครับ
รุ่นเดิมเป็นนั่ง
แล้วก็ยังมีเบาะระบายอากาศเบาะนวด
ได้เยอะ
ที่กดจากตรงนี้ได้เลยครับป๋า
ฮะ นี่กดตรงนี้
นี่ครับ
นะครับ
ตัวนี้
ระบายอากาศ
ตัวนี่ฮะ
เบาะนวดนี่
ตอนนี้นวดแล้ว
นวดละนะครับ
ข้างหลังสบายไหมครับป๋า
ก็สบายดี นะ
ข้างหลังก็จะมีทั้งเบาะนวดเบาะอุ่นร้อนเบาะเย็นนะครับแล้วก็จะมีที่ชาร์จตรงกลางครับป๋าแท่นชาร์จตรงกลางวางมือถือลงไปได้
ชาร์จ ตรงนี้เลยนะ ปั๊บแบบนี้
ยังมากับพร้อมที่เก็บของ4จุดนะครับมีตรงกลางด้านหลัง
ใช้กดอ่ะ
มีที่วางแก้วกดจากตรงนี้ครับป๋า
ใช้ อ๋อใช้กดนี่
ข้างบนครับป๋า
อ๋อนี่ นะครับ แล้วก็มีที่เสียบ USB C 1 จุด
ใช่มีที่วางแก้วด้วย
ที่วางแก้ว
ใช่ครับ
ตรงนี้
ทางนั้นเลย
ตู้เย็นไม่มีเหรอ
คันนี้ไม่มีตู้เย็นครับ
เอาไม่มีตู้เย็นนะครับ โอเคครับ
เชิญครับ
อ่ะไปดูต่อนะ ล้อหลังเท่ากัน
ล้อหลังเท่ากันครับขนาดอยู่ที่265 40 22ครับ ด้านหลังก็ยังมีสปอยเลอร์
สปอยเลอร์
ใช้ได้อีก4 แบบ
รุ่นปกติไม่มี
รุ่นปกติมีครับมีเหมือนกัน
เอามีเหรอ อ๋อ
ตัวนี้สามารถจะปิดเปิดได้4แบบนะครับปิดเลยไม่เอาเลยนะครับหรือว่าสตาร์ทรถปุ๊บเปิดขึ้นมาทันทีนะครับหรือให้เลือกในโหมดความเร็ว90
ฮะ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ขึ้นทันที
อ๋อฮะ
แล้วก็อีกอันนึงอันที่4ก็คือกดโหมดสปอร์ตปุ๊บขึ้นเลย
อ๋อ
ใช่ครับผม
แล้วก็มีกล้องตรงนี้
ดีไซน์ ด้านหลังก็จะมีกล้องนะครับที่เชื่อมไปกับตัวกระจกมองหลังทางด้านหน้านะครับเป็นกล้องแล้วนะครับ
ฮะ ครับ
ข้างหลังก็จะมีดีไซน์ที่โดดเด่นจะเป็นสเกิร์ตครับแล้วก็ไฟถอย
ตรงนี้ สเกิร์ตนี่ไฟถอยนะ
ใช่ครับผม
โอ้มันสว่างอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับทั้งแผงเลยครับป๋าใช่
ทั้งแผงเลยนะ นี่เวลาถอยสว่างเลยมีกล้อง
กล้องรอบคัน นี่คือพื้นที่ด้านหลังก็ยังบุเป็น สี สีแดง
นี่นะครับ มีลำโพงกับวูฟเฟอร์นะครับ
คันนี้พับเบาะไม่ได้แล้วจ้ะ
พับด้วย อ๋อพับไม่ได้แล้ว
ใช่เพราะว่ามีไฟฟ้าแล้วครับ
เป็นไฟฟ้านะครับแต่เปิดไม่มี
แต่เปิดไม่มีครับ
นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างหน้า
ครับ
เอาครับตอนนี้ผมอยู่กับผู้บริหาร Infinite Automobile ที่ดูแล AVATR พี่ทอมมี่สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ครับ
วันนี้เปิดโชว์รูมยิ่งใหญ่มีอะไรที่เด็ดกว่าชาวบ้านเขาอ่ะ
เราเรียกโชว์รูมที่นี่ว่า flagship store ของ AVATR Infinite Automobile เรานะครับ
ครับ
ที่นี่เนี่ยเราจะมีในส่วนของโซนของขาย
ฮะ
ที่ครบและต้องเรียกว่าเป็นโชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดนะตอนนี้ แล้วเราก็จะมีในส่วนของศูนย์บริการที่อยู่ทางด้านบน แล้วเราก็จะมีในส่วนของห้องในส่วนของ Training Center สำหรับ Training ในส่วนของกลุ่มพนักงานของเราภายในที่จะสร้างในส่วนของมาตรฐานในการบริการลูกค้า หรือการอบรมในส่วนของศูนย์บริการอย่างต่อเนื่องครับ
ส่วนศูนย์บริการนี่มีช่องซ่อมอะไรเยอะ
ณ ปัจจุบันนี้ครับในส่วนของศูนย์บริการของเราที่อยู่ทางด้านบนเนี่ยจะมีอยู่ที่ 4 ช่องซ่อม
สี่ช่องซ่อม
นะครับ ซึ่งตอนนี้สามารถที่จะรองรับในส่วนของลูกค้า AVATR One One ในปัจจุบันได้ หลังจากที่เราปล่อยรถหรือเราขายรถไปแล้วเนี่ยเราไม่ใช่เพียงแค่ขายรถ
ครับ
แต่ว่าเราจะทำกิจกรรมร่วมกับลูกค้าของเราอยู่ตลอดเวลา ซึ่งตรงนี้เราเริ่มมาละ เช่น เราพาลูกค้าไปเที่ยวกับเรา ไปทานอาหารไปต่างจังหวัดไปพักผ่อนกับเรา
ไลฟ์สไตล์
ไลฟ์สไตล์แล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยในส่วนของ Motor Expo เนี่ยเราจะมีในส่วนแคมเปญพาลูกค้าไปเที่ยวต่างประเทศกับเราด้วย
ซึ่งก็น่าสนใจนะครับสำหรับ Infinite Automobile นะครับ
ได้ครับยินดีมากครับ
นี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เอาครับใครสนใจนะรุ่นนี้นะก็ไปดู
ครับป๋าแมน
และพร้อมเปิดราคาที่งาน
Motor Expo นะครับวันที่ 28 ถึงวันที่ 10 ธันวา นะ
พร้อมกับ
พร้อมกับ
รถรุ่นใหม่
มีอีกหนึ่งรุ่น
หนึ่งรุ่น
AVATR 07 เจอกันแน่นอนในงาน
07 โอ้โหรุ่นนี้
Expo
รับรอง
ตลาดแตกแน่นอนป๋า
ตลาดแตกนะครับอยู่ที่ราคา
คันนี้ ด้วยคันนี้ก็จะไปโชว์ในงานด้วยนะครับป๋า
คันนี้ไปโชว์ด้วยนะครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณน้องเจษนะครับที่มาอธิบายให้พวกเราฟังนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้ผมกับน้องเจษขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ